อ้าว สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกับเหมียวอีกแล้วนะคะ ก็คือเหมียวจะมาสอนแต่งรูปนะคะ แบบเออสไตล์ ไอ จี นะ อ่ะ จะใช้แต่งเป็นแอปตัวนี้นะคะ ไอบิสเพ้นท์ เปิดเข้ามานะคะ แล้วก็มากดหน้าบวกเลยค่ะ อ่ะ อันนี้นะคะ เหมียวบวกไว้แล้ว เหมียวก็จะใช้แผ่นนี้เลย จากนั้นนะคะ สีสินค้าเราแบบเออสีไหน แล้วก็ใช้สีที่สีนะคะ เออใช้สีที่มันแบบตัดกันนิดนึง แต่ว่าอันเนี้ยเหมียวจะเอาสีออกแบบ เหลืองๆนิดหน่อยนะคะ จะลงเป็นพื้นก็คือเราสามารถเปลี่ยนสีได้ กดตรงนี้นะคะ กดตรง layer ซ้อนๆกัน แล้วก็ เพิ่มหน้ากระดาษ เพิ่มไปเยอะๆเลยค่ะ อ่ะ อันนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเหมียวขออนุญาตเพิ่ม รูปภาพเข้ามานะคะ กดตรงกล้องเนาะ อันนี้ จะแต่งเป็นเซตหรือว่า ยังไงก็ แล้วแต่เราสะดวกเลยนะคะ อันนี้เหมียวจะแต่งเป็นเซต ถ้าสีสีพื้นไม่สวยเราสามารถเปลี่ยนทีหลังได้นะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นเซตของเหมียวนะคะ จากนั้นนะคะ เหมียวจะรวมรูปภาพทั้งสี่ตัวเข้าไว้ใน รูปเดียวกันก็มากดตรงนี้ค่ะ ข้างบนถังขยะนะคะ นี่ นี่นะคะ มันก็จะรวม อืม นี่ค่ะ แล้วเราจะมาทำ สีเงาของเขานะคะ ก็คือเกิด กด layer ข้างล่าง เปลี่ยนแปลงสี อันนี้จะ ใช้สีทึบขึ้นมานิดนึง เดี๋ยวนะคะ เอาเป็นโทนน้ำตาลเหลืองนะคะ ปรับขนาดแปรงได้เลย สีเหลืองนี่ก็คือแบบ ถ้าเป็นเหลืองนี้มันก็จะ สว่างเกินไปไหม อ่า จริงๆนะคะทุกคน เดี๋ยว จะปรับไปหาเหลือง ถ้าใครมีสีอยู่แล้วก็ดูดสีมาไว้เลยนะคะ นี่อันนี้มันเหลืองไม่สวยอะ อ่ะ เอาเหลืองนี้ก็ได้เนาะ อืม นี่นะคะ ก็ทำให้ดูประมาณนี้เลย ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนสีก็กดอันฟาล็อกเลยค่ะ อ่า นี่นะคะ ก็จะประมาณสีนี้ จากนั้นเดี๋ยวก็จะใส่ราคา ใส่รายละเอียดนะคะ ใส่รายละเอียดสินค้าของเราไปเลยค่ะ เปลี่ยนสีอักษรให้เข้ากับ สีพื้นเรา ฟอนต์สวยๆมีเยอะนะคะ คือหลาย หลายร้านเขาแจกฟรีนะคะ เราก็ไปดูได้ใน อ่า ไอ จี หรือว่าใน เฟซบุ๊ก ตามที่เขาแจกเลย อ่า เดี๋ยวใช้ตัวเดิมแล้วกันค่ะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จะลงรายละเอียดนะคะ รายละเอียดก็จะปรับประมาณนี้นะคะ แล้วก็ปรับขนาดนะคะให้เล็กลง เราจะใส่ตรงไหน อันนี้ก็คือรูปภาพสามารถเลื่อนขึ้นได้ อ่า นี่นะคะ แล้วก็มันจะเลื่อนอันนี้ตาม จะรวม layer สอง layer นี้เข้าด้วยกันนะคะ ก็มากดที่เดิมค่ะ ตรงนี้ อ่า นี่ค่ะ เพราะว่าเวลาเราเลื่อนเขาก็จะไปด้วยกัน ขอใส่ราคา สักแป๊บหนึ่งค่ะ อืม นี่นะคะ จากนั้นก็ตกแต่งนะคะ ตกแต่งเนี่ยจะใช้สีขาวขีดนะคะ สีขาวไม่ได้ ต้องเป็นสีน้ำตาล โอ้ นี่ไงน้ำตาลเยอะเลย ทำไมไม่สวยนะ ตกแต่งได้ตามใจชอบเราเลยนะคะ อ่ะ อันนี้ก็เราสะดวกแบบนี้เนาะ แต่ว่ารู้สึกยังไม่ค่อยชอบสีพื้นเลย หาดูสีอีกก่อนนะคะ อันนี้เหลืองไปไหม โอ้ เหลือง เหลืองปีเลยนะคะ แต่ว่าออกสีเขียวๆก็น่าจะสวยเนาะ ก็คือลองไปเรื่อยๆนะคะ ลองจนกว่าจะเจอสีที่ชอบ แต่ก่อนเราใช้สีนี้เป็นสีพื้น ก็ไม่ได้แย่ หรือเปล่า แล้วก็อันนี้เมียวจะเปลี่ยนจากตัวอักษรให้เป็นเหมือนปากกานะคะ อ้าว ไปแล้ว ไปเบิดแล้ว กดรวม layer แล้วก็กดโอเค Alpha Lock เปลี่ยนสีค่ะ เราจะใช้เป็นสีเข้ม นี่เลยนะคะ เอ้ย สว่างเกินไปหรือเปล่าเนี่ย อืม ไม่หรอก กดฟิลเตอร์นะคะ จะเอาเส้นขอบ อ่า เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาตเปลี่ยน เป็นสีขาวแล้วกัน แล้วก็กดฟิลเตอร์ เส้นขอบด้านนอก เส้นขอบค่อยจะใช้สีเขียวนะคะ ค่อยจะใช้ ค่อยจะใช้นะคะ ไม่ใช่ค่อยจะซ้าย <laughs> แสงเงานะคะ แสงเงาหนูก็จะเอาสี อ่า เขียวเหมือนเดิม อ่า นี่ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นตกแต่งค่ะ เพิ่มลูกเล่น ลูกเล่นเขา แปลงสีแล้วก็เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนเป็นสีไหนว่า สีนี้ก็ ได้เหมือนกัน อันนี้ตามสไตล์มือใหม่นะคะ เพราะว่า เหมียวก็ใหม่เนาะ ไม่ได้แต่งเก่งอะไร แต่ว่าแค่อยากมาแชร์ประสบการณ์ การแต่งรูปของตัวเองเท่านั้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้เหมือนจะเพิ่มแสงเงา แต่ว่าจะเปลี่ยนสี เป็นสีดำ แล้วก็รัศมีนี่ก็คือ อ่า การกระจายตัวของสีนั่นเองนะคะ ของแสงเออ อ่ะ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าเหมียวแต่งก็จะประมาณนี้ อาจจะมีเพิ่มมาบ้างนะคะ เป็นบางอย่าง อันนี้เราก็ไม่รู้นะคะว่าเป็นรูปอะไร อืม นี่นะคะ ก็สไตล์การ ตกแต่งของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเนาะ เพราะว่า เราชอบไม่เหมือนกัน นี่ไม่ว่าจะเป็นสีเป็นโทนนะคะ อันนี้อยากจะลอง มันโอเคไหม อ่า โอ้ย มันมืดไปนะทุกคนเนาะ อืม นี่แหละค่ะ แต่งง่ายๆนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ก็ถือเป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ สำหรับที่ไม่เพิ่มอะไรเนาะ ถ้าสำหรับใครอยากเพิ่มแบบจะเป็นใบมงใบไม้นะคะ ใส่ตรงมุมนี้ มุมนี้ หรือว่าใส่แถวนี้นะคะ ว่านหางจระเข้ก็สามารถโหลดเพิ่มด้วยจากแอปพินได้เลยนะคะ อ่า ก็จะประมาณนี้ค่ะ แล้วไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ ขอบคุณค่ะ